โอ้โห กับหน้ากับหลัง กับหัวกับหาง <laughs> พามาดูเสื้อสวยๆนะคะทุกคน ใครที่อยากจะมองหาเสื้อตัวใหม่นะคะ ที่ร้านมีนะคะ พามาชมเสื้อสวยๆจ้า เป็นเสื้อยืดผ้าเนื้อดีนะคะ มีไซส์ ไซส์คนอ้วนก็มีไซส์คนผอมก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายมีค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดนะคะทุกคน แชร์ไม่ได้เลยเครื่องนี้ <laughs> ใช้เครื่องเดียวเอาเครื่องมาเครื่องเดียวเลยแชร์ไม่ได้นะคะ เอาใครว่างๆก็แชร์ให้ด้วยนะคะ แม่ค้าขายเสื้อจ้ะ แม่ค้าจ๋าเสื้อตัวเท่าไหร่จ๊ะ แม่ แม่ค้าไม้เสื้อตัวเท่าไหร่ เนี่ยแบบนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้เนี่ย โอ้โห ขายเสื้อขายเสื้อดูก่อนจ้า เข้ามาแวะดูได้นะ ชมดูได้จ้า เดี๋ยวลูกค้ามาแล้วก็ต้องเรียกเนาะ ธรรมดา เอาแวะก่อนแวะก่อนจอดรถเลย จอดรถเลย ถอยมาถอยมา เออโห ถอยมาเลย <laughs> ไปไหนกันมาเนี่ย
จะมาซื้อกับข้าว
อ๋อซื้อกับข้าว เสื้อผ้ามีขายนะ แวะดูได้ รองเท้าก็มี กระเป๋าก็มี กับ
เสื้อลายนั่นน่ะสวยดี
อ่าเข้าไปเลือกเลย ขายถูกมากเลยไม่แพง เข้าไปชมเลย ชมดูก่อน ลองใส่ได้ ลองใส่ได้นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว ซื้อกับข้าวมีนะนะมีส้มตำมีลาบน้ำตก
ไปเบิ่งเสื้อ
มีหลายอย่างห่อหมกก็มีขาย
โอ้มาเปิดให้แน่
อ่าเปิดให้แน่ เปิดให้แน่ เปิดเร็วเร็วเร็ว เปิดให้แน่ละ
โอ้โห
<laughs> โอ้ให้โดนเลยบ่ <laughs> เปิดให้แน่ เปิดให้แน่ว่าแต่โอ้ไปเล่นน้ำมาบ่นี่หึไปเล่นน้ำมาบ่หึงเด้อ
บ่
โอ้นึกว่าไปเล่นนะ
เรือเรือ
โอ้เหงือเหงืออ่อนเนาะไปเขาไปเลือกเลยหุ่นเสื้อผ้าแขนยาวแขนสั้น
เดี๋ยวเนี่ย
จ้าเอาแม่ค้ามาขายเสื้อหน่อย
โอ้เศร้าเสือวะ
เอาเลือกเลยเกงวอร์มเลือกอะไร เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวมีจ้ะ เอาเลือกเลยจ้ะลูกค้ามาเต็มร้านเลย เอาแม่ค้าคนสวยมาขายของหน่อย โอ้ยตัวนี้ก็สวยทุกคนเนี่ยเอาใครอยากได้ ซี เอฟ เลย เนี่ย ซี เอฟ เลยลายเสือสวยมาก อันนี้ ตัวละสองร้อยบาทนะจ๊ะทุกคนสวยมากเลยเห็นไหม ไซส์ใหญ่นะเนี่ย ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็มีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาไลฟ์ขายของ พามาดูเสื้อเนี่ยสวยๆสวยมาก อันนี้ก็สวย นี่ก็ตัวละสองร้อยบาทนะคะทุกคน แขนสามส่วนเห็นไหม สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นชุดค่ะ เนี่ยไซส์ไซส์พี่ม้วนใส่ได้เนี่ยพี่ม้วนใส่ใส่ได้ไซส์เนี่ยสวยมากเลยไซส์ แต่ว่าอยู่ในหุ่นหุ่นตัวเล็กไง แต่ว่า เราก็หนีบไว้ข้างหลังเนาะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจัดเวลาจัดเสื้อโชว์เสื้อแฝนก็ต้องหนีบหุ่นไว้ โอ้อันนี้อีกตัว <laughs> ไม่ได้ใส่กางเกงง่ายโอ้โห นี่ค่ะมีหลายสีนะคะทุกคนสินค้าขายดีนะอันนี้ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะ แคปสีแคปลายนะฮะทักหน้าจอมาเลย ชุดหนึ่งก็สามร้อยสามร้อยแปดสิบบาทเนี่ยชุดเป็นชุดนะคะชุดเดรสนะฮะ สาวอวบนะคะเนี่ยสำหรับสาวอวบ สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นชุดนะคะอันนี้ก็ใส่ทำงานใส่ไปงานได้นะงานขาวดำไปได้นะคะทุกคนสวยมากเนี่ย สำหรับใครที่มองหาชุดสวยๆเนี่ยสวยมากเลยนะฮะ มีกระโปรงด้วยนะทุกคนมีกระโปรงด้วยเนี่ยเป็นกางเกงก็มีนะคะกางเกงก็สวยมีหลายสี กางเกงก็สวยนะกระโปรงก็มีหลายสีนะจ๊ะ สำหรับใครที่ยังหาเสื้อผ้าใส่นะ วันนี้มาไล่ชมสินค้าเอาทำเสื้อเขาหล่น มาไล่ให้ลูกขายให้ลูกสาว ว้าวว้าวว้าว แป๊บหนึ่งนะ ทำเสื้อหลุด อ่าเอาเลือกเอาเลยชอบตัวไหนเดี๋ยวใส่ถุงให้นะจ๊ะ เอาเลือกเลยเลือกเลย โอ้แม่ค้าคนสวย ชอบตัวไหน ใส่ถุงให้จ้ะ เป็นเสื้อลูกไม้ก็มีนะคะทุกคนเนี่ยมีหลายสี ลูกไม้สวยมากเลยนะ แล้วก็เป็นชุดผ้าไหมชุดงานแต่งงานบวชมีนะคะทุกคนเนี่ย เป็นชุดนะคะชุดสำเร็จนะสวยมากเลย รุ่นนี้ก็ประมาณพันสอง เป็นชุดนะคะชุดผ้าไหมสวยมากเลยไม่แพงนะ เนี่ยมีหลายสีไม่ให้เลือกหลายสีอันนี้ใส่ถุงไว้เพราะว่ากันฝุ่นนะฮะ เนี่ยอันนี้สีทองก็สวยไหมเป็นชุดนะคะชุดกระโปรง ฮะทอนเท่าไหร่ ใคร แลกแบงค์อะไร
แบงค์ห้าสิบไง
แบงค์ห้าสิบเหรอ ทอนเท่าไหร่ห้าสิบ
ไม่
แป๊บหนึ่งนะแม่มีแต่แบงค์ มีแต่แบงค์พันไม่พอ
เอ้า
ไม่พอจริง เอาไปยี่สิบไปแลกก่อนไปแลกเดี๋ยวเฝ้าร้านให้ป่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอเดี๋ยวไปแลกก่อนนะพอดีแบงค์ย่อยหมด ไปแลกตังก่อนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีแม่ค้าเงินทอนหมด ขายดีมากเงินทอนหมด อันนี้ก็เป็นกางเกงนะคะทุกคนตัวละสองร้อยบาทนะคะกางเกงกระโปรงเห็นไหมสวย มีหลาย free size นะคะข้างหลังจะเป็นเอวยืด เห็นไหมมีหลายสีค่ะทุกคนน่ารักมากเลย อันนี้ไซส์จัมโบ้ ใส่ได้ อย่างไซส์จัมโบ้ก็ใส่ได้คนอ้วนเนี่ย สำหรับสาวอวบก็ใส่ได้นะคะ สาวอวบสาวอวบ ขอบคุณมากๆเลยที่มาอุดหนุน รอแป๊บหนึ่งนะ จ้ะ ซื้อกับข้าวมีนะกับข้าวเนี่ยสำเร็จที่เขาสั่งหรือซื้อตลาดก็ได้ค่ะทางรถไฟก็มีนะกับข้าวกับข้าวแม่ค้าเยอะมากเลย น้องโอปอคนสวยอุ้ยน่ารักจังเลย
ปิดอันนั้นกล้องอันนั้นให้เอื้อยนะ คอยนี่พี่ นี่ไปที่แมงวันก็ นี่ล่ะเอาลงเออ แล่เออ
โอ้แกลลอนนี่ยังหันน่ะน้ำมันบอกคือน้ำ อืม แกลลอนอีหยัง ฝั่งโน้นเป็นบ้านค่ะฝั่งนี้เป็นร้าน ดูเนี่ยเป็นชุดก็สวยนะเป็นชุดขายาวมีหลายสีเนี่ยเป็นอ่าสวยเนี่ยไม่แพงหรอก
สื่อใส่สีงามดิ
งามเนี่ยใส่ได้เนี่ย
ดูหน้าที่นั่นใส่
อันนี้ก็ดีเนี่ยหุ่นเนี่ยใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้เนี่ย
เจ้าสีเบาเนาะ
งาม มีหลายสี ชุดมิกกี้เมาส์เนี่ยเป็นขายาวมีหลายสีนะคะทุกคนไม่แพงนะสองร้อยแปดสิบเองถูกมาก ถูกถูก
จะเอาแบ่งนี้ แบ่ง
นี่ก็ทอนหมดมีแต่แบงค์พัน ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้โหกางเกงเรา ทุกไซส์ทุกเบอร์ บรรยากาศดีๆช่วงเย็นเนี่ย อ่าพาทุกคนเดินเที่ยวก่อน บ็อกเซอร์ก็มีนะ กางเกงในขาสั้นบ็อกเซอร์ อันนี้เป็นกางเกง ฟุตบอลเตะบอล บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ โอ้กางเกงแบบนี้พ่อเขาชอบใส่อะไมเดี๋ยวแม่ซื้อให้พ่อสองตัว เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยพ่อเขาชอบใส่ คุณสามีก็ชอบใส่มากกางเกงแบบนี้มีหลายตัวแล้วจะซื้อให้อีกสองตัว ดูแลสามีก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะ ดูแลสามีก็เป็นหน้าที่ของเราสวยไหมสวยไหม เนี่ยคุณสามีชอบใส่มากเลยสามส่วนเนี่ยเขาไม่ชอบใส่ขายาวเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขาชอบใส่สามส่วนขาสั้นก็ไม่ชอบ เดินเที่ยวเดินเที่ยว ลายสก๊อตตัวเท่าไหร่ โอ้ ผ้าดีดีนิ่มๆอ่ะป้าเปิ้ลลายสก๊อตตัวเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเก้าเก้าเนาะโอ้โหสวยมากเลยอ่ะใครสนใจ ซี เอฟ มาเลยนะคะ ซี เอฟ เลยเนี่ยลายสก๊อตสวยมากเลยร้อยเก้าเก้านะคะทุกคนผ้าเป็นผ้านิ่มๆเห็นไหม คล้ายๆเขาเรียกผ้าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว ผ้านิ่มมากเลยอะทุกคนเนี่ย รีดง่ายด้วยผ้าเนี่ย ร้อยเก้าเก้าเองลายสก๊อตสวยสวย มีหลายสีนะคะทุกคนเนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อู้สีจ้าบมากเลยเนี่ยใส่เที่ยวสงกรานต์สำหรับสุภาพบุรุษสุ สุภาพบุรุษทั้งหลายนะคะ อหนุ่มหล่อทั้งหลายใครอยากได้ ซี เอฟ มาเลย ซี เอฟ ซี เอฟ อันนี้เสื้อผ้าสวยมากเลยเป็นลายสก๊อตนะ ลายสก๊อตแล้วก็มี เจ เจ ก็มีจ้ะอันนี้ เจ เจ นะคะ อ้าวสวัสดีจ้ะคุณสร้อยสุวรรณใจสวัสดีค่ะ ทักทายด้วยค่ะสวัสดีนะคะ เจ เจ มีนะคะทุกคนค่ะเนี่ย สำหรับใครชอบใส่ขาสั้นเนี่ย เที่ยวสงกรานต์มาเที่ยวทะเลเขาจะใส่เจเจกันนะคะ สีมันจะจ้าบนะจ้าบมากจ้าบมาก โอ้โห เนี่ยเนี่ยพามาดูชุดนอนสวยมากเนี่ย นี่ชอบใส่เป็นคนเนี่ยชุดนอนชอบใส่มากเลยนี่ก็สวยร้อยเก้าเก้า เอาใครสนใจชุดไหน ซี เอฟ มาเลย <laughs> อันนี้ชุดนอนพี่วัดก็ชอบใส่แบบนี้นะคะทุกคนใส่ดีมากค่ะ โอ้ยไฟก็ไม่เปิด เปิดไฟทั้งหน่อยดิเออเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย มันมืดมันมืด เนี่ยชุดนอนสวยมากเลยค่ะทุกคนชอบสีไหนใครอยากได้ ซี เอฟ เลยนะคนอ้วนก็ใส่ได้นะพี่ม้วนอ้วนพี่ม้วนใส่เพราะชอบใส่มันเบามันเย็นดี นี่มาจากมาเรสวยมากสวยมาก อ่าเข้ามาดูเลยจ้ารับอะไรดี เกาะอกก็มีนะเกาะอกหาเกาะอกใช่ไหม อ่าน้องไม้ขายเกาะอกหน่อย
ครึ่งตัวนะ
อ่าครึ่งตัวมีจ้ะมี สีดำเกาะอกครึ่งตัวสีดำนี่ไง มีโอ้สีดำมีเปล่าน้องไม้
อย่าบอกนะ
มีแต่สีครีม
โน
เนี่ยเกาะอกจะเป็นสีอย่างเงี้ย
ต้องการสีดำค่ะ
ต้องการสีดำใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดินหาก่อนอยู่ในตู้เปล่า เขาไม่ได้โชว์เลย ฮะเสื้อยืดเหรออันนั้นร้อยยี่สิบเก้าค่ะ พามาดู เกาะอกอยู่ตรงไหนอะเนี่ย เดี๋ยวรอแม่ค้ามาแป๊บหนึ่งแม่ค้าไปเข้าห้องน้ำ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยคุณสมอะไรเนี่ย โอ้ยอ่านภาษาอังกฤษนี่อ่านไม่เก่งเลยค่ะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ เอาแม่ค้าเกาะอกสีดำครึ่งตัว เอาเรื่องเลยลูกเข้ามาชมได้เลยเลือกอันนี้ชุดนอนสวยๆทุกคน มาเดินขายของนี่ก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะ เกาะอกสีดำลูก มีไหมในติในตู้มีไหมดูให้พี่เขาหน่อยเร็ว เกาะอกสีดำ แม่หาไม่เจอแม่ไม่ค่อยได้เข้ามาแม่ก็อยู่แต่ร้านแม่ อ้าว ไปแล้วนะคะทุกคนกลับบ้านดีกว่า <laughs> เหนื่อย ปล่อยให้เขาหากัน เจอไหมลูกมีไหม มีใช่ป่ะ อุ้ยตุ้มหูสวยๆ ที่แต่งหน้าก็มีนะคะทุกคน เครื่องสำอาง อ่ะเรื่องเลยจ้าถามได้จ้า
พี่มีกางเกงจีนไหมคะ
มีค่ะเกงจีนสีอะไรคะ
ดูคนได้ไหมมีกี่สีอะ
มีกี่สีน้องไม้เกงจีน
ตัวเท่าไหร่คะ
รอแป๊บหนึ่งนะเกงจีนมีไหม
เจอเกาะอกห้าสิบ
ห้าสิบบาทก็อกสีดำจ้ะ เกงจีนให้พี่เขาหน่อยเร็วให้พี่เขาดูหน่อยมันอยู่ตรงไหน อ่าดูก่อนใช้ได้ไหมคะนั่นนะคะโอ้โหเหลือตั้งสองตัวเลยสวยๆเลย ค่ะ อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย ร้อนมากเลย <laughs> กลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้วร้อน ได้เกาะอกตัวหนึ่ง แล้วก็ ร้านนี้มีเกงยีนไหมป้าเปิ้ล ไม่มี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้ยข้างนอกเย็นเย็นสดชื่นสดชื่นมากเลย เอาใครอยากจะถอยรถมาเร็ว ถอยรถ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  ถอยรถถอยรถถอยรถ อ้าวคันไหนคันไหน ซี เอฟ เลย อันนี้ออนไลน์ขายนะจ๊ะ อ้าวชอบคันไหน <laughs> ลืมเปิดไฟเดี๋ยวไปเปิดไฟให้โอ้ยมืด ไฟก็ไม่เปิดบ้านนี้ เปิดตรงไหน โอ้โห ประเทศไทย มันมองไม่เห็นไม่ใช่หรอกคนอยู่หน้ามืด คนอยู่หน้ามืดนะคะ เอาใครจะถอยรถคันไหนเลือกเอาเลย ไปแล้ว ร้อนมากๆเลยค่ะ เดินไปเดินมา ร้อนมากๆเลยนะคะ ร้อนมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน